สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำบะหมี่หมูแดง ใช้หมูแดงประมาณครึ่งกิโลนะคะ ก็ครอบครัวเล็กๆนะคะ น้ำจะเป็นน้ำซุปหรือน้ำเปล่าก็ได้ ใส่ไปแล้วก็ผงหมูแดงค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย จะใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวได้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วก็สีนิดนึง นี่ก็เหลือน้อยเดียวละ สีแต่งนิดนึง ไม่ได้ใส่เยอะ น่าจะสักประมาณช้อนหนึ่งได้อะ ช้อนชาประมาณนั้นแหละ แล้วเราก็จะหมัก ตัวเนี้ยแช่หมูเราไว้ก่อน ใครจะใช้สันคอ สันนอกหรือสะโพกก็ได้ ได้หมดเลยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าจะทำยังไงให้มันนุ่ม เรามีแบ่งปันไว้แล้วนะคะ ช่องแม่บ้านภาทำอาหารมีแบ่งปันไว้แล้ว ก็เข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เดี๋ยว เราต้องหมักตัวนี้ค้างคืนไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะมาทำบะหมี่หมูแดงกินกันนะคะ นี่เราก็จะทำน้ำราดนะคะ ให้เขาเดือดอีกแป๊บหนึ่ง นี่เราก็จะคั่วงาขาวเอาไว้ใส่ ตรงน้ำของเรานะคะ น้ำของเราก็ได้ที่แล้ว เราก็จะพอละนะคะ อันนี้คือน้ำราด ปิดไฟเลย แล้วก็คั่วงาก่อน ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ พอเหลืองแค่นี้ละค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวมันจะไหม้ เมื่อเราหมักหมูแดงข้ามคืนไว้แล้วนะคะ เราก็จะมา ตุ๋นแบบนี้ก่อนนะคะ มาตุ๋นแบบในกระทะ มาตุ๋นย่างในกระทะก่อนนะคะ เปิดไฟเบาๆ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาฝามาปิดนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะ เบาไฟไว้ น้ำเราก็เริ่มงวดแล้ว เราจะเอาน้ำซอสเติมอีก เพื่อให้มันสุกเร็วขึ้น ก็คงต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูมันชิ้นใหญ่เนาะ เราจะให้มันสุกค่อยๆสุกเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะ ก็จะปิดฝาไว้นะคะ เราต้องคอยกลับด้านเขานะคะ มันกลับด้านเขา จะเริ่มสุกแล้วนะคะ ไฟให้เบาๆไว้นะคะ เนื้อหมูของเราเริ่มแข็งแล้ว ข้างในมันก็จะสุกแล้วนะ พอมันเริ่มแข็งตัวเนี่ยคือ มันสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพอแล้วนะ เราจะมา คลี่เส้นก่อนนะคะ เอาแป้งออกก่อนนะคะ อันนี้เป็นหมี่หยกนะคะ เราจะทำสองอย่างทั้งหมี่หยกแล้วก็หมี่เหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ย ไป ล้างน้ำซะก่อน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ล้างเพราะว่าน้ำยังไม่เดือดนะคะ เราจะล้างตอนที่น้ำเดือด พอล้างเสร็จแล้วแล้วเราถึงจะตักออก แล้วก็เอาไป ลวกเลยนะคะ น้ำเริ่มเดือดเราจะลวกผักก่อนนะ ผักนี่เราจะใช้ผักกวางตุ้งใบก็ได้นะคะ แต่นี่เราเห็นว่าผักอันนี้มันดูน่ากินดี เราก็เลยใช้ ฮ่องเต้ นะคะกวางตุ้งฮ่องเต้มา ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาลงน้ำเย็น เพื่อให้มันกรอบ นี่ เอาขึ้นเลย พักไว้นี่ก่อน น้ำเดือดแล้วนะ เราจะเอาเส้นลง ล้าง แป้งก่อน พอลงล้างแป้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาลงน้ำร้อนเลย หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตะเกียบ ตะกุยแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ พอเส้นมันสุกแล้วมันก็จะใส แต่ตอนนี้ยังไม่สุกนะ ประมาณ 3-5 นาที ในการต้ม เส้นจะสุกพอดี เมื่อก่อนนี้ขายนะ กล่องละ10 บาท เห็นไหม เส้นมันจะเงาสวยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่กระเทียมน้ำมันกระเทียมด้วยและพร้อมกระเทียมเจียวด้วยนะคะ แล้วก็คลุกแบบนี้ หอมมากเลย เราเจียวกระเทียมเอง นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะทำเส้นสีเหลืองนี่เหมือนกันนะ ทำเหมือนกัน เอาลง ล้างก่อนนะคะ เราจะล้างแป้งออกก่อน ทำเหมือนกันทุกอย่างค่ะ ตะกุย ให้เส้นมันแตก เห็นไหมคะ เพราะเส้นมันจะไม่ติดกัน เห็นไหม เราเอาน้ำมันกระเทียม พร้อมกระเทียมเจียวใส่แล้ว มันจะเป็นแบบนี้เลย สำคัญมากเลยนะ ถ้ามีกากหมูอยู่ในกระเทียมเจียวด้วยจะอร่อยมากๆเลย เราจะใช้มันแข็ง เวลาเราขายให้ลูกค้าเราจะใช้มันแข็งแล้วก็ผสมลงไปกับกระเทียม ลูกค้าติดใจกันจริงๆเลยอ่ะ ขออีก ขออีกอ่ะ ขอกระเทียมเจียวเยอะๆอย่างเงี้ย กากหมูกระเทียมเจียวเยอะๆ มันอร่อยอย่างเงี้ย เป็นหมี่แห้งนะทุกคน บะหมี่หมูแดงแบบแห้งนะ อร่อยมาก ทำเหมือนเดิม เสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำมันกับกระเทียมเข้าไป คลุกเหมือนเดิม เห็นไหม เนื้อของเราแบบ หมูแดงของเราจะแบบ สุก แล้วก็มันจะนุ่มเนื้อมันจะฉ่ำๆข้างใน นะ เพราะว่าน้ำที่เรา ตุ๋นลงไปอ่ะ มันจะเข้าซึมเข้าไปข้างใน หมูของเราจะไม่แห้งนะ ทำวิธีนี้เลย บางทีอ่ะย่างมันมีกลิ่นหอมก็จริงอ่ะ แต่ว่า หมูมันจะแห้ง แต่ถ้าเราทำแบบนี้ ใส่กระทะค่อยๆตุ๋นค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะ จะได้ออกมาแบบนี้เลย เนื้อหมูของเราจะโอเคมากๆเลยนะ เดี๋ยวจัดจานก่อนเนาะ เราจะใส่เส้นทั้งสองอย่างเลยนะ ในหนึ่งจานนี้ เราก็จะวางผักไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็หมู ตักงา นะคะ ต้นหอม นะคะ แล้วก็ น้ำหมูแดง เสร็จแล้ว บะหมี่แห้งหมูแดง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่บ้านภาทำอาหารด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ